ตัวนี้เป็นเราเตอร์ใส่ซิมนะครับของ D-Link นะครับ อ่าผมก็เอามาเป็น ตัวกระจาย Wi-Fi ในรถนะครับ หรือเอามาทำเป็น Pocket Wi-Fi นะครับ เพื่อกระจาย Wi-Fi อินเทอร์เน็ตในรถนะครับ นี่ ไอตัวเราเตอร์นะครับ มันก็จะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ ผมก็จะใช้ผ่าน เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ที่ทำ กระแสไฟ ดี ซี นะครับ หรือไฟรถยนต์นะครับ ให้เป็นไฟบ้านนะครับ ก็จะผ่าน ตัว power inverter ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จ่ายให้ตัว เราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นเราเตอร์ Wi-Fi ใส่ซิมนะครับ เราก็จะมีอินเทอร์เน็ตใช้งานในรถนะครับ ประมาณนี้นะ เผื่อท่านใดสนใจก็ไปทำตามกันได้นะครับ กดขึ้นมาให้ดูนี่
แอสตัน สวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
เสียบที่ power outlet ตัวนี้นะ power outlet หรือที่เสียบจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็จะมีไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกมา เพื่อจ่ายให้ตัว เราเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่ไง รอเครื่องบูตนิดนึงนะครับ ผมก็จะวางไว้ตรงคอนโซลหน้ารถตรงนี้ ในขณะเดินทางนะ นี่เพียงแค่นี้ผมก็จะมี Wi-Fi อินเทอร์เน็ตใช้งานในรถนะครับ เพราะว่าเราไปกันหลายคนนะครับ เรามี อินเทอร์เน็ตแบบเหมาจ่ายอยู่แล้วนะ มันก็จะ save ค่าใช้จ่ายในการใช้อินเทอร์เน็ตไปด้วย save ค่าใช้จ่ายการใช้อินเทอร์เน็ตไปได้มากเลยนะครับ